เดี๋ยวนี้การถ่ายรูปเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆ ง่ายกว่าการแกะกินกล้วยซะอีก ตอนนี้แทบทุกคนมีกล้องถ่ายรูปกันหมด มือถือ 1,000 2,000 ก็มีกล้องถ่ายรูปมาให้แล้ว สมัยนี้เรียกได้ว่า การถ่ายรูปเป็นกิจวัตรประจำวันของคนยุคใหม่ก็ว่าได้ ปัจจุบันกล้องถ่ายรูปมีหลากหลายแบบหลายสไตล์ ให้เลือกใช้ตามความต้องการของเรา แล้วคุณล่ะ ชอบกล้องแบบไหน คอมเมนต์บอกด้วยนะ กล้องถ่ายรูปถูกพัฒนามาเป็นร้อยปี กล้องสมัยก่อนเป็นกล้องฟิล์ม แต่สมัยนี้เป็นกล้องดิจิตอลที่ไม่ต้องใช้ฟิล์มถ่ายรูป กล้องคลาสสิกสมัยก่อน มีดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ที่หลายคนชื่นชอบ ปัจจุบันผู้ผลิตกล้องหลายค่ายได้นำดีไซน์เก่าๆมาใช้กับกล้องปัจจุบัน นักสะสมกล้องส่วนมากล้วนเป็นคนที่ชื่นชอบการถ่ายรูป ส่วนมากคนที่สะสมกล้อง เขาไม่ได้สะสมเพื่อเอามาเก็งกำไร สะสมด้วยความชอบส่วนตัว มันมีคุณค่าทางจิตใจแก่พวกเขามากๆเลยล่ะ ไหนใครสะสมกล้องบ้าง คอมเมนต์บอกด้วยนะ หากใครเล่นกล้องอยู่แล้ว ต้องรู้จักกล้องยี่ห้อหนึ่งที่มีชื่อเสียงมากๆ ถือว่าเป็นกล้องแบรนด์เนมเลยล่ะ นั่นคือกล้องไลกา กล้องไลกามีชื่อเสียงมากๆ กล้องไลกาบางตัวมันมีราคาพอๆกับรถเก๋งหนึ่งคันเลยล่ะ เอาล่ะ เรามาทำความรู้จักกับกล้องไลกากันดีกว่า เดี๋ยวผมจะเล่าย่อๆให้ฟังนะ ไลกาเป็นกล้องสัญชาติเยอรมัน ก่อตั้งครั้งแรกเมื่อปี 1869 หรือ พ.ศ. 2412 อยู่ในช่วงสมัยรัชกาลที่ 5 ของไทย กล้องไลกาตัวแรกคือ ไลกา Zero Series ออกจำหน่ายครั้งแรกเมื่อปี 1923 ตรงกับ พ.ศ. 2466 เป็นกล้องตัวแรกของโลกที่ใช้ฟิล์มขนาด 35 มิลลิเมตร ไลกา Zero Series มีเพียง 25 ตัวบนโลกเท่านั้น ปัจจุบันเหลือเพียงแค่ 12 ตัว จากจำนวนการผลิตทั้งหมด และมีเพียง 3 ตัวที่ยังอยู่ในสภาพเดิม ไลกา Zero Series มีราคาเพิ่มขึ้นทุกปีเมื่อนำเข้าที่ประมูล การประมูลครั้งล่าสุดที่กรุงเวียนนา ประเทศออสเตรีย เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2561 ที่ผ่านมา การประมูลใช้เวลาเพียงไม่นาน ผู้ชนะคือนักสะสมคนเอเชียที่ไม่ประสงค์ออกนาม ราคาที่จบประมูลในครั้งนี้ รู้แล้วต้องร้องว้าวแน่นอน ราคาที่จบประมูลคือ 2.96 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 100 ล้านบาทเท่านั้นเอง ผมคิดว่าเงินเดือนทั้งชีวิตของผมคงไม่สามารถซื้อกล้องตัวนี้ได้แน่ เอาล่ะ หลายคนคงอยากหาอะไรมาสะสมอยู่แน่ๆ หากคุณไม่รู้จะสะสมอะไรดี ผมขอแนะนำร้านปาหนันจิวเวลรี่ ร้านปาหนันจิวเวลรี่จำหน่ายเหรียญหายาก เหรียญที่ระลึก และอื่นๆอีกมากมาย
ถ้าชอบวิดีโอของเราอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยนะคะ
ร้อนเงินของสะสมมีค่ามาเปลี่ยนเป็นเงินสดโทร 054067303 Line @ปาหนัน888 Facebook ร้านปาหนันจิวเวลรี่